เพื่อนๆคนไหนที่เบื่อเมนูเดิมๆวันนี้มาทำเมนูนี้กันดีกว่าค่ะ วันนี้แอนจะชวนมาทำเมนูยำหอยดองเครื่องแน่นๆร่อยๆกันค่ะเพื่อนๆสูตรนี้ทำไม่ยากหอมสมุนไพรเครื่องแน่นๆ ได้เมนูนี้รับรองว่าเจริญอาหารข้าวหมดหม้อเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆวัตถุดิบสำหรับทำเมนูยำหอยดองแอนก็ขึ้นไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะคะว่าแล้วก็ไปเตรียมหั่นเครื่องสำหรับทำยำหอยดองกันเลย เริ่มด้วยซอยหอมแดงเลยค่ะ เวลาทำเมนูนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใส่เครื่องสมุนไพรแบบเยอะๆได้เลยค่ะ ยิ่งใส่เยอะยิ่งร่อยค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็มาหั่นพริกขี้หนูค่ะแอนใส่เป็นพริกขี้หนูส่วนนะคะขี้หนูส่วนเวลาเอามายำเขาก็จะมีความเผ็ดแล้วก็หอมร่อยค่ะจากนั้นก็มาซอยตะไคร้กันตะไคร้ที่จะเอามายำก็ให้เลือกตะไคร้ที่อ่อนอยู่นะคะจากนั้นก็มาซอยใบมะกรูดกันใบมะกรูดเองก็จะเลือกใส่ใบอ่อนเหมือนกันนะคะใบอ่อนเขาก็จะมีความหอมแล้วก็ไม่แข็งค่ะเพื่อนๆเครื่องสำหรับทำยำหอยดองก็พร้อมแล้วค่ะ ไปตักหอยดองใส่ถ้วยเตรียมยำกันเลยหอยดองที่เอามายำนะคะ ก็จะต้องมีความเปรี้ยวแล้วก็จะต้องไม่เค็มมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลือกเจ้าที่เค็มมากๆเอามายำก็จะไม่ร่อยนะคะเพื่อนๆจากนั้นก็มายำกันเลยค่ะเพื่อนๆขิงซอยเป็นเครื่องยำหอยดองที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ใส่ขิงซอยลงไป แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ซอยลงไป แล้วก็ตามด้วยหอมแดงซอยกับพริกขี้หนูซอยลงไปได้เลยค่ะยำหอยดองแบบนี้นะคะยิ่งใส่เครื่องแน่นๆยิ่งร่อยค่ะเพื่อนๆท้ายด้วยใบมะกรูดซอยลงไปค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆกับเมนูยำหอยดองเครื่องแน่นๆแต่เวลาทำเมนูนี้ก็ต้องมีผักสดเอามาแกล้มเยอะๆถึงจะร่อยค่ะว่าแล้วก็ไปคลุกเครื่องยำของเรากันเลยดีกว่า เพื่อนๆดูความเครื่องแน่นของยำหอยดองวันนี้สิคะแค่เห็นแบบนี้ก็น้ำลายกรากแล้วค่ะยำหอยดองแบบนี้นะคะพอเครื่องสมุนไพรเขาอยู่ในน้ำยำจะยิ่งทำให้น้ำซึมเข้าไปในเครื่องยำร่อยมากๆ เพื่อนๆดูความเครื่องแน่นน่าทานสิคะเป็นแบบนี้อดใจไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวต้องตักข้าวสวยร้อนๆเอามากินกับยำหอยดองของเรากันดีกว่า มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆมาร่อยจังหู้ข้าวมดหมอด้วยกันค่ะ